ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
รัฐบาลซัดพวกหน้าเดิมๆม็อบก็มีเปิดแต่พวกหน้าเดิมๆนั่นแหละ <laughs> แหมจะต้องให้ไปทำศัลยกรรมหน้ามาใหม่หรือไงฮะ ฮะ ก็ไอคนที่สร้างปัญหาอยู่ทุกวันนี้ก็หน้าเดิมๆทั้งนั้นนะนะก็ตระกูลชินก็ตระกูลเดิมทั้งนั้นนะไม่มีตระกูลใหม่เลย เออ นะ โอ้ นะครับ เออนะกลัวนะสงสัยกลัวม็อบไงนะพยายามจะทำลายม็อบพยายามจะ เรียกว่าด้อยค่าม็อบ นะครับและนี่มีการบอกนะไอ้ม็อบเนี่ยหนุนรัฐประหารโธ่ เพอเจอร์เพอเจอร์กับรัฐประหารเนี่ยหลอนกับรัฐประหาร นะ เออ นะครับ อืม ถ้าถามว่านะ มีรัฐประหารดีไหมเออมีไปเลยนะเออ นะเอาเลยมีรัฐประหารไปเลยนะ นะรัฐประหารแล้วก็ไม่ต้องไอ้นี่ด้วยนะ โอ้หลอนรัฐประหารเหลือเกิน นะ กลัวเหลือเกินนะครับเป็นไงล่ะประชาธิปไตยเป็นไงล่ะ เออมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไหมล่ะ เออ นะครับโอ้ ประชาธิปไตยใหญ่เอ้ย <laughs> หลงไหลได้ปลื้มกับประชาธิปไตยประชาธิปไตยอยู่นั่นน่ะนะเป็นยังไงล่ะตอนเนี้ย ไม่มีจะแดกกันอยู่แล้วนะเศรษฐกิจเป็นไงตอนเนี้ย ดิ่งเหวกันอยู่แล้ว นะครับ โอ้ นะตอนอยู่ลุงตู่นี่โอ้โหสนุกสะดวกสบายเศรษฐกิจดี นะครับหากินคล่องหากินดีมากนะ เออ นะครับ มีความสงบสุขนะบ้านเมืองสงบสุขนะ เออรักกันสามัคคีกันพอมีประชาธิปไตยโอ้โห มีทั้งม็อบสามกีบเผาบ้านเผาเมืองอะไรก็ไม่รู้ นะครับ มีทั้ง บุกรุกชายแดนนะเขมรก็บุกรุกเอาบุกรุกเอานะ ตอนประชาธิปไตยไอตอนเผด็จการนี่เขมรไม่กล้าเลยเห็นไหม พอมีประชาธิปไตยปุ๊บโอ้เอาตาเมืองทมเอาตาโต๊ดเอาตาควายเอาให้หมดเลย คุณเซ็นแชร์คลิปแชร์คลิปเออ นี่ประชาธิปไตย นะ เออ นะครับอยู่ไปสิประชาธิปไตยแบบนี้อยู่ไปนะสำลักประชาธิปไตยไปเอาจะชอบประชาธิปไตยอัพอัพ <laughs> นะครับ เออสำลักกันไปกินกันไปประชาธิปไตยแบบอิ่มหนำสำราญ นะ เออแบกกันเข้าไป นะ โอ้ยหน้าเดิมๆนะไอ้พวกประชาธิปไตยนี่ก็หน้าเดิมๆทั้งนั้นนะ นะไม่มีหน้าใหม่เลย นะครับตระกูลก็ตระกูลเดิมทั้งนั้นนะ นะ โอ้โห นะก็ก็หน้าใหม่เฉพาะไอ้อุ๊งอิ๊งนี่แหละ <laughs> แต่ว่าตระกูลเดิมนะ เออ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หานายกหน้าใหม่ๆมาแต่ว่าตระกูลเดิมอีกนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ